รีวิว Big M ภายในก็สวยเนาะ ดูประตูไม่มีตกเลยอะ ปิดง่ายๆไง เดิมบางทั้งคัน เดิม ฮัลโหลครับ ครับพี่ ไม่มีเลยครับ มีแต่คนถามมาหลายคนแล้วนะเนี่ย ครับครับ หลังคา รถได้บางบาง ไอ้ตรงนี้เอาไปทำกุญแจอยู่นะครับทำกุญแจอยู่มีครบหมด ภายในภายในสะอาด แท่นยางก็มีครบอยู่ ดูประตู ดู ดู เบาๆเอง ไม่มีตก ฮัลโหลครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ ได้สี่โมงเย็น โอเคครับ ได้ครับ สวยเลยล่ะรถ เครื่องดีไม่ไอไม่ดัน เหยียบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบสบาย เทอร์โบ ตรงไรพาวเวอร์ เครื่องกาวเดิมเลยนะน็อตเดิม สวยจัด ตัวเลขยังอยู่ครบ เพจอะไรอยู่ครบหมด โอเคครับ